คลิปที่ผมเอาให้ดูเมื่อกี้ทำจากภาพนิ่งด้วย AI นะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปทำง่ายๆกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการสร้างภาพง่ายๆด้วย AI อีกแล้วครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปสร้างภาพนิ่ง แล้วเอาไปต่อยอดให้กลายเป็นวิดีโอเต้นแบบง่ายๆน่ารักน่ารักรวมถึงจะตัดต่ออย่างไรให้มันดูน่าสนใจ เดี๋ยวคลิปนี้ไปทำกันครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับในคลิปนี้ผมจะใช้ AI อยู่ สอง ตัวก็คือ Gemini แล้วก็แอป Grok ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดลงในมือถือฝั่ง iOS แล้วก็ Android ได้เลยครับ และที่สำคัญขาดไม่ได้วันนี้ผมจะใช้ CapCut นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับ อันดับแรกผมจะไปที่ Gemini นะครับ ผมจะสร้างภาพก่อนเนาะอ่าผมก็มาที่เครื่องมือตรงนี้เลือกเป็นคำว่าสร้างรูปภาพนะครับ ในโหมดของคำสั่งตรงนี้ผมจะปรับให้เป็นแบบโปรนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้แบบฟรีก็สามารถใช้แบบโปรได้แต่ว่าอาจจะมีการจำกัดต่อวันนะครับผมก็จะบอกเขาไปว่าสร้างภาพจากภาพถ่ายที่แนบอ่าแล้วคอนเซปต์ผมเนี่ยชอบใส่ชุด bodysuit นะครับอ้าวใส่ชุด bodysuit ลายงูเหลือม และถ้าผมอยากจะให้เห็นทั้งตัวผมก็จะเพิ่มเติมคำสั่งที่ใส่รองเท้าเข้าไปนะครับ ใส่รองเท้าแตะแบบหนีบเออนั่น <laughs> เอาสีอะไรดี เอาสีแดงนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ต้องมีฉากหลังนะครับ ฉากหลังเป็นสมมุติเป็นทุ่งนาแล้วกันครับ อ่า ลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปเครื่องหมายบวก เพื่อเพิ่มภาพรูปภาพใบหน้าของเรานะครับ กดเข้าไปเลย อ่า ผมก็จะเลือกภาพนี้เลยแล้วกันนะครับ จากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกต้องตรงนี้ อ่า รอให้ภาพอัปโหลดขึ้นไปนะครับ พอภาพอัพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับ ผมจะทำคลิปเป็นแนวตั้งขนาด เก้าต่อสิบหก ผมก็ใส่อัตราส่วนเข้าไปสักเล็กน้อยตอนท้ายนะครับ อัตราส่วน เก้าต่อสิบหก อ่า อันนี้เพื่อเป็นการที่เราไม่ต้องไปครอปภาพนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทำเป็นแนวนอนก็เป็น อ่า สิบหกต่อเก้า ประมาณนี้นะครับ เมื่อโอเคแล้วกดที่ อ่า ส่งคำตอบตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็รอให้ Gemini สร้างภาพให้เราสักครู่หนึ่งครับซึ่งในการสร้างภาพเนี่ยเพื่อนๆอาจจะสร้างเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าอยากจะให้เห็นทั้งตัว หรือเราจะใช้ภาพถ่ายของเราไปทำให้เต้นเลยก็ได้นั่นเองครับ โอเคครับ ผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดที่ผมใส่แล้วก็ทำเป็นใน YouTube Short ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ากดไปที่รูปภาพ จากนั้นกดบันทึกตรงนี้นะครับ รอให้เขาดาวน์โหลดแบบเต็มสักครู่หนึ่งนะครับ บางครั้งอาจจะใช้เวลาพอสมควรตรงนี้ก็ให้สังเกตดีๆว่าเขาดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ไปดูที่คลังภาพว่าภาพได้ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วหรือยังนั่นเองครับอ่าตอนนี้เขาบอกว่าดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเช็คอ่าเช็คที่คลังภาพนิดนึงอ่าภาพมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ภาพเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเริ่มไปทำให้มันเคลื่อนไหวหรือว่าเต้นกันนั่นเองครับ แอปพลิเคชันที่ผมใช้ก็คือ Grok ตัวนี้นะครับอ่าถ้าเพื่อนๆดาวน์โหลดเข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้งาน ก็สามารถลงได้ สาม รูปแบบนะครับ แบบด้วยอ่าแอป X นะครับ Google หรืออาจจะใช้ในของ Apple ที่เพื่อนๆใช้ iPhone นั่นเองครับ ในวันนี้ผมจะใช้ด้วย Google นะครับ ผมก็กด Continue เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ไปเลือกอีเมลของเรานะครับอ่าเลือกอีเมลเรียบร้อยเสร็จแล้ว กดที่ดำเนินการต่อด้านล่างนะครับอ่าตรงนี้ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับอ่าเขาก็จะเข้ามาสู่หน้าตาของแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งในครั้งแรกอาจจะมีการแนะนำว่าให้เราแบบใช้แบบจ่ายตังค์หรืออะไรพวกนี้นะครับ แต่เราไม่ต้องสนใจนะครับ ให้เราไปกดข้ามได้เลยครับโอเคครับ ถ้ามาหน้าตาแบบนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องเข้าใช้งานนะครับ ก็คือมันจะมีที่วันนี้ผมจะใช้พาเพื่อนๆใช้แบบฟรี โดยไม่ต้องกดทดลองนะครับ ผมกดข้ามไปเลยนะครับจำไว้ว่ากดข้ามไปก่อนนะครับ ไม่ต้องเข้าไปทดลองใช้ เดี๋ยวจะมีค่าใช้จ่ายเนาะอ่ะกดข้ามไปเลยครับ เข้ามาสู่หน้าตาว่างๆแบบนี้นะครับ สิ่งแรกที่เพื่อนๆจะไปเลยคือตรงนี้ครับ จะมีคำว่าสร้างวิดีโอลองกดดูนะครับอ่ะด้านบนตรงนี้ครับ แม่แบบเขาก็จะมีให้เราเลือกค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็จะให้เพื่อนๆใช้อยู่ สอง ตัวแรกนะครับ เป็นตัว Funky Dance กับ Soda Pop ตรงนี้นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้งานนะครับอ่ะวันนี้ใช้แบบฟรีๆ ใช้แบบง่ายๆ เลือกเป็นตัวแรกเลยนะครับ เราไปเริ่มตรงที่อ่าเป็นแรคคูนเต้นนะครับ กดเข้าไป แล้วเขาก็จะให้เพื่อนๆเลือกภาพอ่ะผมเลือกเป็นภาพแรกเลยแล้วกันนะครับอ่ารอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาก็จะทำการอัปโหลดภาพของเราแล้วก็ประมวลผลสักระยะหนึ่งนะครับ ไม่ได้ใช้เวลานานนะครับ มุมล่างขวาจะบอกว่าทำไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ พอถ้าเหมือนใกล้จะเสร็จแล้วภาพที่มันเป็นเบลอๆแบบนี้ มันจะเริ่มชัดขึ้นมาทันทีนั่นเองครับ เดี๋ยวรอตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับ เริ่มชัดมาแล้วนะครับอรอสักครู่หนึ่งครับอ่าเต้นแบบเท่เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนนะครับ ก็จะเต้นประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนแรกเขาก็จะทำให้เป็นลักษณะแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ถ้าเพื่อนๆอยากได้ความละเอียดที่มันชัดขึ้นนะครับ ให้กดที่ตัวเลือก แล้วเลือกคำว่า Upscale นะครับ รอสักครู่หนึ่งเขาก็จะ Upscale จาก เจ็ดร้อยยี่สิบ เป็นสัก หนึ่งพันแปดสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ มุมล่างซ้ายตรงนี้จะขึ้นคำว่า เอช ดี นั่นเองครับอ่าประมาณนี้เนาะ ถ้าได้วิดีโอที่ชัดขึ้นนะครับ เราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นปุ่มชี้ลงตรงนี้ปุ๊บ อ่าเขาก็จะดาวน์โหลดไปยังคลังภาพของเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้งานครั้งแรกอาจจะมีการกดขออนุญาตให้เข้าถึงคลังภาพของเรานั่นเองครับ แล้วเราสามารถทำอะไรได้อีก ในส่วนตรงคำว่าตัวเลือกตรงนี้นะครับ จะมีคำว่าทำอีกครั้ง อ่า เรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาก็จะเอาภาพเดิมนะครับ ไปทำให้มันเต้นใหม่นะครับ จำไว้ว่าทุกครั้งในการกดให้เจนนะครับ คลิปวิดีโอก็จะเต้นแต่อีกท่าต่างๆออกไปก็ง่ายๆ คือมันจะไม่เหมือนเดิมนั่นเองครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาสัก สอง คลิปวิดีโอแล้วก็เอาไปตัดต่อนะครับ เดี๋ยวผมมีทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับการตัดต่อให้เพื่อนๆ เดี๋ยวรอดูครับ อ่า เมื่อเสร็จแล้วนะครับ อ่า เขาก็จะเต้นอีกท่าหนึ่งเนาะ มันคือ เฮ้ย เต้นตลกเหลือเกิน เพื่ออยากให้มันชัดขึ้นก็กดที่คำว่าตัวเลือก แล้วกดคำว่า upscale นะครับ upscale เนาะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งครับ อ่า เมื่อขึ้น เอช ดี เรียบร้อยแล้วเราก็ดาวน์โหลดเลยนั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้อีกวิดีโอหนึ่งก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ กดตัวเลือกแล้วกดคำว่าทำอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ อ่า ในตัวอย่างนี้ผมจะเอาสัก สอง คลิปวิดีโอแล้วกันนะครับ พอเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองตัดต่อกันนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันที่ผมจะใช้ในการตัดต่อวันนี้ก็คือ CapCut ตัวดังตัวเดิมนั่นเองครับ ผมใช้เป็นแบบรายเดือนอยู่นะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆใช้แบบฟรีบางฟังก์ชันอาจจะใช้งานไม่ได้ตรงนี้ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อ่า ไปที่วิดีโอใหม่นะครับ หรือโปรเจกต์ใหม่เราก็เลือก สอง คลิปวิดีโอที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดเพิ่มเข้าไป อ่า ขนาดมันก็จะได้แบบแนวตั้งพอดีนะครับ ซึ่งผมก็จะมีเทคนิคอย่างหนึ่งในการเปลี่ยนคลิปเนาะ อ่า ใช้คำว่า transition ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วผมจะเลือกใช้คำว่า pop up เปลี่ยนนะครับ มันจะเด้งดึงขึ้นมาแล้วก็เต้นต่อแบบนี้นะครับ มันจะได้ดูไม่มีความรู้สึกว่ามันแตกต่างกันจนเกินไปนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะเลือกใช้วิธีการปิดเสียงคลิปไปเลย แล้วผมก็จะส่งออกแบบดื้อๆเลยนะครับ ก็คือส่งออกไปแบบโดยที่ไม่มีเสียง ทำไมถึงจะส่งไปแบบธรรมดา เพราะเดี๋ยวผมจะไปเลือก อ่า เสียงที่อยู่ใน Facebook Reel นะครับ หรือว่าใน YouTube Short หรือ TikTok นะครับ ก็สามารถใช้แผ่นเสียงตรงนั้นได้ โดยไม่ต้องมาเสียเวลาเลือกในแอป CapCut เลยนั่นเองครับ ซึ่งวิธีการส่งออกตรงด้านบนนี้นะครับ ผมใช้แบบโปร ผมก็ใช้ใช้แบบ สอง สอง เค ไปเลยนะครับ ตรงนี้กดปิดนะครับ เพราะบางทีการใช้ เอ ไอ มันอาจจะมีเงาสักเล็กๆน้อยๆนะครับ เสร็จแล้วก็กดส่งออก แล้วเลือกคำว่าบันทึกไปยังอุปกรณ์นะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วเรากดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมผมถึงส่งออกไปโดยที่ไม่มีเสียง ผมจะเอาไปอัปโหลดในอ่ะยกตัวอย่างอัปลงใน TikTok นะครับ ผมก็จะเข้าไปที่แอป TikTok อ่าแล้วก็ไปกดเครื่องหมายบวก เห็นหน้าตัวเองตกใจเนาะ <laughs> อ่ากดเลือกคลิปวิดีโอที่เราทำนะครับ สิบสอง วินาทีนะครับ แล้วเราก็ให้เพิ่มเสียงไปตรงนี้ อ่าอันนี้เป็นเสียงแนะนำเนาะ ถ้าเราอยากจะเพิ่มเสียงก็เอาแบบอื่นเนาะ เสียงตรงนี้เราก็สามารถใช้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่าสมมุติใช้เสียงตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดถัดไปแล้วก็ทำการใส่แคปชั่นแล้วก็อัพลง TikTok ได้เลยนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานแบบฉบับเต็มที่ตัดต่อกันเรียบร้อยพร้อมใส่เพลงกันครับ
ออกมาเต้น เอ้า ออกมาเต้น ออกมาเต้น เอ้า ออกมาเต้น อากาศเย็นเย็นๆออกมาเต้นแก้หนาว ออกมาเต้น เอ้า ออกมาเต้น ออกมาเต้น
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการทำภาพนิ่งด้วย AI แล้วก็เอาไปต่อยอดให้เคลื่อนไหวง่ายๆด้วยแอป Grok จากนั้นเราก็เอาคลิปวิดีโอที่ได้จาก Grok ไปตัดต่อใน CapCut แบบง่ายๆ โดยการใส่ Transition ให้มันมีความกลมกลืนหรือว่าเด้งดึงเข้ามานะครับ ในส่วนการตัดต่อเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนตัดต่อได้เก่งอยู่แล้วนั่นเองครับ เทคนิคที่ผมแนะนำในวันนี้ก็คือส่งออกโดยที่ไม่มีเสียงเพลง แล้วเราค่อยไปเลือกแผ่นเสียงในแพลตฟอร์มอื่นๆที่เพื่อนๆต้องการเอาคลิปลงนั่นเองครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆ รวมถึงเทคนิคการสร้างภาพง่ายๆด้วย AI แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ
บอกไป สอนตัดต่อทุกวัน ไม่ว่าจะคลิปไหนก็ทำได้ง่ายได้ แค่ดูและทำตามก้าวไปพร้อมกัน สร้างสรรค์ผลงานตามที่ใจต้องการ